และนี่ก็คือครอบครัวของน้องนุ่นเองค่ะ ที่บ้านแม่ก็จะทำอาชีพเป็นแม่ค้าค่ะ ขายปลาทูนึ่งที่ตลาดสดค่ะ ส่วนพ่อก็รับจ้างทั่วไปค่ะ น้องชายสองคนก็ยังเรียนอยู่ค่ะเอ่อหนูจบม หก ค่ะ เป็นเรียนต่อกศนค่ะ ทำปลาทูขายปลาทูที่ตลาด ขายมาได้ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็คือการทำปลาทูเนี่ยแม่ก็จะทำตั้งแต่ดึกๆค่ะ ประมาณตีหนึ่งก็ตื่นมาทำแต่สายก็ไปขายอย่างเงี้ยค่ะ ทุ่มสองทุ่มก็ค่อยกลับมาบ้านค่ะ ตีหนึ่งก็ทำเริ่มทำขายอีกทีหนึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ ก็คือวิธีการทำก็จะมีเอามาแช่น้ำละลายน้ำแข็งก่อนค่ะ ขั้นแรก แล้วก็เอามาทำความสะอาดล้างไส้ออกปลาทูเราคัดพิเศษนะคะ จากมหาชัยโดยตรงเลยค่ะ เวลาไปขายค่ะ ก็จะแบ่งไซส์เป็นไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์เล็กก็จะมี ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ไซส์กลางก็ สามสิบห้า ไซส์ใหญ่ก็จะเป็นที่ สี่สิบ ห้าสิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปขายก็ช่วยแม่ขึ้นแผง ช่วยแม่จัดของเรียงของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงินจากการขายปลาทูกับรายจ่ายที่บ้าน แค่ค่ากินค่าอยู่ก็พออยู่ได้ค่ะ แต่ว่าแม่ก็มีหนี้ด้วยค่ะ มันก็บางเดือนมันก็ถ้าขายไม่ดีมันก็ไม่พอค่ะ ถ้ามันเหลือวันหนึ่งสองวันก็คือมันก็เสียก็ขายไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าแม่เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าการที่เราอยู่กันเป็นครอบครัวมันก็ทำให้ลืมความเหนื่อยไปชั่วขณะ จากที่จากที่มองดูแม่แล้วก็พยายาม support กันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ภูมิใจในตัวแม่ตัวเองเหมือนกันว่าเก่งมาก อยากหาทางออกช่วยแม่ อยากแบ่งเบาภาระแม่ พอดีมีแม่ของเพื่อนค่ะ ที่รู้จักกันเป็นเจ้าของวงแดนเซอร์ค่ะ ก็เลยขอเข้าไปอยู่ในวงด้วยไปเต้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เต้นแบบเด็กๆค่ะ เขาก็จะมีท่าของเขาแต่ท่า basic ของเขาเนี่ยแหละค่ะ
ไหนทำให้ดูดิ
อุ้ยหนูจำไม่ได้แล้ว
ลองดูลองดูเอามือไม้เป็นยังไงล่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอ้พี่แกล้งหนู พอไปร้องกับวงเต้นไปเรื่อยๆ ก็มีเจ้าของรถแห่มาเห็น เขาก็ชวนไปร้องจ้างไปร้องอย่างเงี้ยค่ะ จนประมาณอายุสิบห้าหนูก็เรียนจบแค่มสามก็เลยออกมามาเรียนต่อกศนค่ะ ตั้งใจว่าจะจะหาเงินจากการร้องเพลงค่ะ เพราะว่าก็ไปเดือนหนึ่งแทบทุกวันค่ะ ก็รู้สึกว่ามันหาเงินได้อย่างเงี้ยค่ะ พ่อไม่ยอมเลยค่ะ ตอนนั้นทางบ้านถามว่ามีปัญหาเรื่องเงินไหมมีค่ะ หนักมากเลย แต่ว่า พ่อบอกว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่จะไม่ให้ลูกเรียน แต่ตอนนั้นด้วยความที่เป็นเด็กด้วย มันเป็นสิ่งที่ตัวเองรักแล้วมันก็หาเงินได้ด้วยตอนนั้น หนูแบบอยากทำมาก พอมาคิดย้อนกลับไปก็รู้สึกเสียใจค่ะ ตอนนั้นน่าจะเชื่อฟังพ่อมากกว่า เพราะว่าตัดสินใจออกมามันก็ไม่เป็นแบบที่เราคิด ก็มาติดวิกฤตโควิดก็หาเงินไม่ได้เหมือนเดิมเงี้ยค่ะ มีโอกาสอยากเรียนต่อปริญญาตรีด้วยค่ะ มื้อนี้หนูก็มาประกวดร้องเพลง มาเฮ็ดตามความฝันเจ้าของ พ่อกับแม่น้องปู่ย่าตายายอยู่เรือนก็เป็นกำลังใจให้นุ่นแหน่เด้อ มื้อนี้นุ่นจะเฮ็ดให้สำเร็จ ทำตามความฝันเจ้าของให้ได้ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ